อีกปัญหาหนึ่งที่เราพบบ่อยมากที่สุด นั่นก็คือเมื่อมะนาวติดผลแล้ว ผลของเขาก็จะเหลืองและหลุดร่วงได้ง่าย นี่เราจะมาหาสาเหตุทำไมมะนาวของเราจึงมีผลที่หลุดร่วง ทำให้ผลผลิตของเราน้อยลง เราก็จะมาสังเกตตามลำต้น ตามใบ ตามยอด และตามซอกลูกของเขาค่ะ เราก็พบว่า มีเพี้ยขาวมาเกาะที่ซอกลูกมาดูดน้ำเลี้ยง ทำให้ผลของเขาหลุดร่วง โดยเราจะหาวิธีง่ายๆที่จะป้องกัน โดยเราจะเตรียมน้ำมาประมาณหนึ่งลิตร แล้วเราก็จะใช้ยาพาราหนึ่งเม็ด ก่อนใช้เราก็จะทำการบดหรือว่าตัดให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้เขาละลายไปกับน้ำค่ะ ในยาพาราสามารถป้องกันมดเพี้ยต่างๆ แล้วก็ยังช่วยป้องกันเชื้อราได้ดีมากค่ะ ก็จะมีตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งของเราก็คือน้ำส้มควันไม้ค่ะ เราจะใช้สองช้อนน้ำส้มควันไม้ สามารถช่วยป้องกันแมลงเพี้ยมดต่างๆได้ดีมากเลยค่ะ และตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งของเราก็คือผงชูรสนั่นเองค่ะ เราใช้หนึ่งช้อนในผงชูรสก็จะมีไนโตรเจนค่อนข้างสูงค่ะ ก็จะช่วยทำให้มะนาวเขียวงามแข็งแรงและมีขั้วเหนียว และสุดท้ายเราก็จะใช้เป็นเครื่องดื่มชูกำลังจำนวนหนึ่งช้อน เครื่องดื่มชูกำลังก็จะช่วยให้ผลมะนาวและใบของมะนาวนั้นเขียวงามมีความต้านทานต่อโรคค่ะ แล้วเราก็จะคนๆส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เราก็จะใส่ในฟอกกี้เพื่อไปฉีดมะนาวของเรากันค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีมะนาวเยอะก็เพิ่มสัดส่วนตามนี้เลยค่ะ สูตรนี้ก็จะช่วยป้องกันมดเพี้ยแมลงต่างๆไม่ให้มารบกวนต้นมะนาวของเราค่ะ ยิ่งช่วงมะนาวกำลังออกดอกเราควรที่จะดูแลเขาเป็นพิเศษเลยค่ะ ยิ่งตอนที่เขาติดผลอ่อนๆ แมลงก็จะเริ่มเข้ามาค่ะ บางทีเขาก็จะทำให้ผลของมะนาวนั้นร่วงหมดต้นเลยค่ะ เป็นแมลงตัวเล็กๆ บางทีเราก็มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นค่ะ เราควรฉีดพ่นด้วยสูตรไล่แมลงสูตรนี้เป็นประจำอย่างน้อยก็อาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ เมื่อมะนาวของเราไม่มีแมลงมารบกวน เขาก็จะติดดอกออกผลดกเต็มต้นแบบนี้เลยค่ะ สูตรนี้ทำง่าย ประหยัดต้นทุนและปลอดสารด้วยค่ะ เพื่อนๆก็ลองทำไปฉีดมะนาวที่บ้านกันดูค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ